อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่53เจินเมี่ยวที่หลบอยู่ห้องด้านข้าง เบิกตากว้างขึ้นด้วยความตกใจยิ่ง นางสงสัยมาตลอดว่าเหตุใดท่าทีที่หลัวเทียนเฉิงมีต่อนางถึงได้ซับซ้อนปานนั้น ประเดี๋ยวจะเอาชีวิตนาง ประเดี๋ยวก็ช่วยชีวิตนาง ในที่สุดนางก็เข้าใจแล้ว ที่แท้เขาก็มีรสนิยมเช่นนี้นี่เอง คิดดูแล้วคงเพราะถูกร่างเดิมของนางล่วงเกิน เขาที่มิสนใจในสตรีคงอับอายกระทั่งกลายเป็นโกรธเกรี้ยว จึงคิดจะสังหารนาง ใช่แล้ว ต่อมาคงคิดว่าอย่างไรก็ต้องมีภรรยาเพื่อปกปิดเรื่องนี้ไว้ ร่างเดิมวางกับดักเขาก่อน หากเขาใช้นางเป็นโล่กำบัง ก็คงไม่มีความรู้สึกผิดอันใด นี่นับว่ามีคนช่วยเขาเอาไว้ต่างหาก เจ้าคนสารเลว เจินเมี่ยวกัดฟันกรอด เจ้าจะชมชอบผู้ใดก็ได้ แต่อย่านำเคราะห์ร้ายนั้นมาให้ญาติผู้พี่เป็นเด็ดขาด แม่นาง จุดที่เจ้ากังวลนั้นออกจะดูไม่ค่อยถูกต้องนักกระมัง เจินอี้ก็รู้สึกแปลกใจเช่นกัน จึงเอ่ยพึมพำว่า เหตุใดพี่เจียงถึงไปดื่มคารวะสุราหลัวซื่อจือ ท่าทางพวกเขาดูสนิทสนมกันมาก ช่างดูไร้เหตุผลสิ้นดี พี่เจียงชอบพี่สี่มิใช่หรือ ศัตรูความรักพบหน้ากัน เหตุใดจึงนั่งดื่มสุรากันอย่างสนิทสนมปานนั้นเล่า ดารุณีน้อยรู้สึกว่าโลกของบุรุษนั้นช่างซับซ้อนเหลือเกิน เจินเมี่ยวมองเจียงเฉินด้วยสายตาเห็นใจคราหนึ่ง แล้วค่อยหันไปมองหันจื้อหยวน หันจื้อหยวนอายุ20 เขาสวมชุดสีเขียวตามแบบบัณฑิต ขับให้ดูสง่างามทรงความรู้ หน้าตานั้นแฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นที่บัณฑิตทั่วไปไม่มี แม้หลัวเทียนเฉิงจะฉุดเจียงเฉินที่นั่งอยู่อีกฝั่งไว้ ให้ดื่มสุราด้วยกันอยู่ตลอดเวลา แต่มุมปากยังคงห้อยแขวนไว้ด้วยรอยยิ้มเช่นเดิม มิได้ไม่พอใจที่ถูกเมินเฉยสักนิด เจินเมี่ยวส่ายศีรษะด้วยความเสียดาย สายตาของท่านลุงนับว่าไม่เลวเลย คนมากความสามารถเช่นนี้ เจินจิ้งมิต้องการ แต่กลับวิ่งไปเป็นอนุขององค์ชายหก สมองอุดตันไปด้วยอุจจาระหรือไร หลัวเทียนเฉิงพูดคุยอยู่กับเจียงเฉิน ทว่าใบหน้ากลับดำคล้ำยิ่ง ชาติก่อนนั้นเขาผ่านศึกสงครามน้อยใหญ่มาไม่น้อย เคยปีนป่ายขึ้นมาจากกองศพด้วยซ้ำ เขาจึงไม่เพียงแค่สังเกตเห็น แต่ยังมีประสาทสัมผัสอันว่องไวต่อการถ้ำมองชนิดนี้มากกว่าคนธรรมดาหลายเท่านัก สตรีโง่งมผู้นั้นซ่อนตัวคอยแอบดูเขา ก็แล้วไปเถิด คิดไม่ถึงว่านางจะกล้าแอบดูผู้อื่นอีก ทั้งยังกล้ามองอย่างไม่ละสายตา เจียงเฉินฉวยโอกาสที่หลัวเทียนเฉิงเอาแต่เข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันนี้ปลีกตัวออกไปได้ในที่สุด และเงาร่างของคนทั้งสามในห้องด้านข้างก็หายสาบสูญไปในเวลาต่อมาไม่นานเช่นกัน หลัวเทียนเฉิงหยิบผ้าทรงสี่เหลี่ยมออกมาจากอก ใช้ตะเกียบจิ้มลงในถ้วยน้ำแกงปลามะเขือเทศที่วางอยู่บนโต๊ะ วาดเขียนอักษรหนึ่งครา แล้วสั่งให้บ่าวรับใช้นำไปให้เจินเมี่ยว พี่จือซู เสวี่ยเอ๋อเดินเข้ามาอย่างแผ่วเบา แล้วหยิบผ้าสีขาวไร้ลายอันใดแต่งแต้มขึ้นมาผืนหนึ่ง มอบสิ่งนี้ให้คุณหนูด้วย ในงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ มีเพียงสาวใช้ที่เป็นงานแล้วเท่านั้น จึงสามารถอยู่ปรนนิบัติฮูหยินและคุณหนูทั้งหลายในห้องโถงได้ หากไม่มีสาเหตุอันใด สาวใช้น้อยก็มิอาจเข้ามาวุ่นวาย จือซูเอ่ยเสียงต่ำเบาด้วยสีหน้าเคร่งขรึม มาจากที่ใด เสวี่ยเอ๋อบุ้ยปากไปทางด้านนอก พี่ชายที่อยู่ด้านนอกนั้นให้มา บอกว่าให้นำไปให้คุณหนู จือซูโมโหขึ้นมา สิ่งของเหลวไหลพรันนี้ เจ้ายังกล้าเอามาให้คุณหนูอีก เสวี่ยเอ๋อกัดริมฝีปากตน เป็นพี่ชายที่คอยรับใช้หลัว เหตุใดจึงไม่รีบบอกเล่า จือซูดึงเอาผ้าสีขาวจากมือเสวี่ยเอ๋อแล้วเดินจากไปทันที นางตกใจแทบตาย คิดว่าเป็นคุณชายเจียงให้มาเสียอีก เหลือเพียงเสวี่ยเอ๋อที่มองมืออันว่างเปล่าของตน อย่างมิอาจทำความเข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็วนี้ จือซูเดินไปหยุดข้างกายเจินเมี่ยว แล้วยัดผ้าเช็ดหน้าใส่มือนางด้วยสีหน้าเรียบเฉย เอ่ยเสียงแผ่วเบาอย่างยิ่งว่า คุณหนู ซื่อจือส่งมาให้เจ้าค่ะ ซื่อจือหรือ เจินเมี่ยวรู้สึกแปลกใจอยู่บ้าง จึงค่อยๆคลี่ผ้าผืนนั้นออก โดยใช้โต๊ะบังไว้ ครั้นเห็นสิ่งที่เขียนอยู่บนผ้า สีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที ที่นางทำก็เพราะอยากรู้อยากเห็น จึงไปแอบดูอยู่ห้องด้านข้างครู่หนึ่งเท่านั้น มิได้ตั้งใจไปแอบดูเขาเสียหน่อย แต่เขากลับรู้ตัวเช่นนั้นหรือ คนผู้นี้เป็นปีศาจหรือไร จื่อซูรออยู่นาน เห็นเจินเมี่ยวไม่มีปฏิกิริยาใด จึงเอ่ยถามขึ้นว่า คุณหนูจะตอบข้อความซื่อจือกลับหรือไม่เจ้าคะ เจินเมี่ยวมองนางด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึกใดๆ จื่อซู ขอให้เจ้าดึงความเป็นสาวใช้ผู้สง่างาม เยือกเย็นของเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้ การลักลอบส่งสารพร่ำพอดรักให้กันนั้น เจ้าคิดว่าคุณหนูของเจ้าจะทำได้อย่างไรกัน ข้าเป็นคนเช่นนั้นหรือ จื่อซูได้แต่เก็บโลหิตข้างนั้นไว้ในอก คุณหนู ผู้ใดกันที่กอดซื่อจือกระโดดลงน้ำ ยามนี้คนผู้นั้นก็เป็นคู่หมั้นของท่านแล้ว แม้จะออกไปเที่ยวเล่น ก็มิได้มีปัญหาใด ขอเพียงขออนุญาตผู้อาวุโสในเรือนก่อนเท่านั้น จือซูเริ่มกัดกุ้มกับความคิดอันกลับตาลปัตรของคุณหนูตนขึ้นมาเสียแล้ว การกระทำที่มิเป็นไปตามแบบแผนอันใดต่างๆนั้น เป็นดั่งบททดสอบความสามารถของสาวใช้ใหญ่จริงๆ เจินเมี่ยวมิทราบถึงวาจาพร่ำบ่นในใจของจื่อซู อย่างไรเสียสำหรับนางแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด จื่อซูก็มีอารมณ์อยู่เพียงสองชนิดเท่านั้น หนึ่งคือมิแสดงสีหน้า อีกหนึ่งคือมิแสดงอารมณ์ เฮ้อ คล้ายว่ามีเพียงอารมณ์เดียวเท่านั้น นางยัดผ้าสีขาวใส่มือจื่อซู นำไปเผาเสีย จื่อซูรับผ้านั้นแล้วเดินออกไป แต่ก็อดเปิดดูมิได้ นางเห็นเพียงกรอบรูปสี่เหลี่ยม ด้านในมีจุดกลมๆสีแดง3จุด เมื่อยกขึ้นดมก็ได้กลิ่นมะเขือเทศ จื่อซูนวดคลึงขมับคราหนึ่ง รู้สึกดังว่าตนกำลังถูกทดสอบสติปัญญากระนั้น หลัวเทียนเฉิงที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเฝ้ารออยู่นาน ก็มิเห็นเจินเมี่ยวส่งสายตาตอบกลับเสียที เขาอยากจะถามเหลือเกิน แต่ก็มิอาจลดศักดิ์ศรีของตนลงได้ อดกลั้นอยู่ค่อนวัน จึงให้บ่าวรับใช้ไปสอบถาม ไปถามดูสักหน่อย ว่าของนั้นส่งถึงมือนางแล้วหรือไม่ บ่าวรับใช้ไปเพียงไม่นานก็ย้อนกลับมา ซื่อจือ ของได้ส่งถึงมือคุณหนูแล้วขอรับ แต่พี่สาวผู้นั้นบอกว่าคุณหนูกำลังกินอาหารอยู่ คิดว่าคงยังไม่อาจปลีกตัวไปทำอันใดได้ คิดไม่ถึงว่านางจะยังคงกินได้อย่างไม่รู้สึกรู้สาอันใด หลัวเทียนเฉิงสูดลมหายใจเข้าโดยแรง แล้วหยิบตะเกียบคีบปลามะเขือเทศขึ้นมา เขาอดกลั้นอยู่นาน จึงเอ่ยกำชับอีกคราว่า ไปดูหน่อยเถิด ว่านางกินเสร็จแล้วหรือไม่ ปัญญารีบไปสอบถาม ไม่นานก็ย้อนกลับมา สีหน้ามีความลังเลไม่แน่ใจ มีอันใด หรือยังกินไม่เสร็จ ไม่ใช่ขอรับ พี่สาวบอกว่าคุณหนูสี่กินเสร็จแล้ว และไปแล้วขอรับ ปัญญารวบรวมความกล้าเอ่ยออกไป เส้นโลหิตสีเขียวหลังมือเขาปูดโปนขึ้นมา เพราะอยู่ต่อหน้าผู้อื่น หลัวเทียนเฉิงจึงวางตะเกียบลงด้วยท่าทีเรียบเฉย ทว่าในใจกลับกำลังข่มกั้นไว้อย่างที่สุด เช่นนี้เท่ากับว่าการถ้ำมองบุรุษอื่นนั้นไม่นับเป็นเรื่องอันใดสำหรับนางได้กระมัง หลัวเทียนเฉิงคิดแล้วพาให้ผิดหวังในใจอย่างยิ่ง งานเลี้ยงยังมิทันเลิกรา ก็กลับไปก่อนด้วยความโมโห ไม่นานหันจื้อหยวนที่นั่งอยู่ด้านข้างก็ลุกขึ้นเช่นกัน แต่ถูกเจินเจี้ยนหวนเรียกให้ไปสนทนากันก่อน ใต้เท้า หันจื้อหยวนโค้งกายคารวะ เจินเจี้ยนเหวินมองบุรุษหนุ่มผู้มีกิริยาท่าทีงามพร้อมผู้นี้แล้ว ได้แต่ทอดถอนใจอยู่ในอก อายุเท่าหันจื้อหยวน แต่กลับสอบเป็นบัณฑิตชั้นสูงได้นั้น นับว่าอายุยังน้อยมาก แม้ยามนี้จะเป็นเพียงผู้เรียนรู้งานในหกกรม แต่ภายหน้าย่อมต้องมีอนาคตที่ดีแน่ แม้ตระกูลเขาจะมิได้สูงส่งอันใด แต่หากตนมิชิงตกลงรับการมั่นหมายระหว่างเขากับเจินจิ้งไว้ก่อนแล้ว เชื่อว่ามีตระกูลสูงศักดิ์มากมายที่ยินดีจะให้บุตรสาวของอนุแต่งกับเขาอย่างแน่นอน ล้วนเป็นเพราะตัวอัปรีที่ไม่รักดีนั่นแท้ๆ เจินเหวินเจี้ยนลอบถอนหายใจแล้วค่อยเอ่ยว่า จื้อหยวน คิดว่าเจ้าคงได้ยินข่าวแล้ว เจ้าสามของเราล้มป่วยมาได้มากกว่า1 เดือนแล้ว ยามนี้อาการกลับยังไม่สู้ดีนัก หันจื้อหยวนวางมือแนบลำตัวด้วยท่าทีเคร่งขรึม คุณหนูสามเป็นคนดี สวรรค์ย่อมคุ้มครอง นางจักต้องไม่เป็นอันใดแน่ขอรับ เจินเจี้ยนเหวินส่ายหน้า นางอาการทรุดมาตลอด เกรงว่าคงมิอาจฝ่าด่านนี้ไปได้แล้ว จื้อหยวนอายุเจ้าก็ไม่น้อยแล้ว ทั้งยังเป็นบุตรคนโต ต้องคอยค้ำจุนตระกูล เจ้ามิอาจเสียเวลาไปมากกว่านี้ได้ ข้าว่างานมงคลของพวกเจ้านั้นก็ให้ล้มเลิกไปเสียเถิด ใต้เท้า ในเมื่อคุณหนูสามเป็นคู่หมั้นของบัณฑิต บัณฑิตย่อมต้องรักษาคำสัญญาเรื่องการแต่งงาน ไหนเลยจะยกเลิกไป เพียงเพราะนางสุขภาพไม่ดีได้ ความจริงในความคิดของมารดานั้น ท่านหวังให้เขาแต่งกับบุตรภรรยาเอกของตระกูลขุนนางทั่วไปมากกว่า แม้บุตรสาวของอนุจากจวนปัวจะมีฐานะสูงส่ง แต่แท้จริงกลับขาดบางสิ่งบางอย่างไปทว่าเขาเป็นเพียงบัณฑิตยากจน ไร้อำนาจบารมี ไร้ที่พึ่งพิง การได้ไปเรียนรู้งานในหกกรมนั้น ล้วนเป็นเพราะความช่วยเหลือของนายท่านผู้สืบทอด จวนเจี้ยนอานปัว ที่เขารับปากมั่นหมายกับคุณหนูสามจวนปัว ก็เพราะอยากจะตอบแทนบุญคุณนั่นเอง ไม่ว่าเจตนาของการมั่นหมายในคราแรกจะมาจากเหตุผลใด แต่เมื่อมั่นหมายไปแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะยกเลิกตามอำเภอใจได้ เจินเจี้ยนเหวินทอดถอนใจอยู่ในอกอีกครา แล้วเอ่ยว่า เป็นเพราะบุตรสาวของข้าไร้วาสนา ขอให้เป็นไปตามนี้แล้วกัน จวนปัวของข้าเป็นผู้ขอยกเลิกการมั่นเอง เรื่องนี้จะมินำความเสื่อมเสียมาให้เจ้าเด็ดขาด น่าเสียดายที่จวนปัวของเราไม่มีสตรีที่อายุเหมาะสมกับเจ้า ใต้เท้า เจินเจี้ยนเหวินโบกสะบัดมือไปมา จื้อหยวน หวังว่าเจ้าจะมิตำหนิข้า หากภายหน้ามีเรื่องอันใดให้ช่วย ก็มาหาข้าได้ทุกเมื่อ หันจื้อหยวนอำลาในท่านผู้สืบทอดจวนเจี้ยนอานปัว กลับมานั่งในพิธีครู่หนึ่ง ก็จากไปอย่างเงียบๆ เจินเมี่ยวเข้าไปในห้องเจินเหยียน บิดามารดา ผู้อาวุโส ต่างกำลังชี้นิ้วกำกับ ให้คนหวีผมแต่งตัวให้เจินเหยียน เจินเมี่ยวรู้สึกว่าวุ่นวาย อย่างไม่มีแม้แต่เวลาให้พักเท้าด้วยซ้ำ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้แม้จะดูครื้นเครง แต่นางกลับรู้สึกเหน็บหนาวขึ้นมาวูบหนึ่ง ต่อไปที่นี่คงเหลือแต่ความว่างเปล่าแล้ว พี่รองที่แต่งออกไปอยู่ในจวนรองเสนาบดีจะมีชีวิตเป็นเช่นไรบ้างหนอ แม้การมั่นหมายนี้จะมีมานานถึง3 ปี เทศกาลวันตรุษ พี่เขยผู้นั้นก็เคยมาส่งมอบของขวัญถึงที่นี่ แต่เพราะร่างเดิมมีใจริษยาเจินเหยียน จึงมิได้ใส่ใจจะมองพี่เขยคนนี้สักเท่าใด วันนี้นางจักต้องตั้งใจดูให้ชัดๆ น้องสี่ กินเสร็จเร็วปานนี้เชียวหรือ ยืนเหม่อลอยอันใดอยู่เล่า เข้ามานั่งเถิด เจินเหยียนกวักมือเรียก เจินเมี่ยวเก็บความคิดตนไว้ แล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่า รอพี่รองแต่งตัวเสร็จแล้วค่อยนั่ง จะได้มีเพิ่มความยุ่งยากให้ท่าน นางมองเจินเหยียนที่แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว บนศีรษะประดับด้วยเครื่องประดับผมชุดผีเสื้อทับทิมที่นางมอบให้ วันนี้พี่รองช่างงดงามเฉิดฉายยิ่ง เจินเมี่ยวเอ่ยชมจากใจ เจินเหยียนเพียงอมยิ้ม แสงเรืองรองจากทับทิมแดงนั้นกลับส่องให้ใบหน้าดูแดงเรื่อขึ้นไปอีก ช่างแต่งผมเอ่ยชมว่า คุณหนูรองหน้าขึ้นสีระเรื่อยิ่ง มีแต้มสีชาติที่แก้มก็ย่อมได้ แม้วาจาจะกล่าวเช่นนั้นจริง แต่ก็ยังคงแต้มสีชาติบางๆลงไปชั้นหนึ่ง ผ่านไปอีกครู่หนึ่ง สตรีผู้มีบรรดาศักดิ์มากมาย ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาสนทนากับเจินเหยียน เวลาผ่านไป ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงอย่างไม่ทันรู้ตัว เมื่อเห็นว่าเวลาอันเป็นมงคลมาถึงแล้ว บิดามารดา ผู้อาวุโสต่างก็เข้ามาหวีผมให้เจินเหยียน ปากก็กล่าวว่า หวีที่หนึ่งถึงบั้นปลาย หวีที่สองอายุยืนยาว หวีที่สามบุตรหลานเต็มเรือน หวีที่10สามีภรรยาอยู่คู่กันจนแก่ชรา เกศาขาวโพลน นางวนน้ำตาไหลพรากออกมา ท่านแม่ อย่าร้องไห้เลย ลูกจะต้องมีชีวิตที่ดีแน่ เจินเหยียนพูดด้วยน้ำเสียงที่กั้นสะอื้นเช่นกัน ข้างหูแว่วยินเสียงประทัดดังลอยมา เหล่าสตรีมีบรรดาศักดิ์ทั้งหลาย ต่างลุกขึ้นเดินไปที่ประตู จึงเห็นสาวใช้น้อย วิ่งเข้ามารายงานข่าวดีดังคาด เกี้ยวเจ้าบ่าว เข้ามาถึงประตูใหญ่แล้วเจ้าค่ะ เสียงด้านนอก ยิ่งมายิ่งอึกกระทึก มีสาวใช้น้อยผู้หนึ่งเดินเข้ามาอีก ถึงแล้ว ถึงแล้วเจ้าค่ะ ทั้งนอกและในเรือนต่างเต็มไปด้วยผู้คน บุรุษสวมชุดสีแดงสดนั้นสะดุดตาที่สุด คนผู้นี้คือเจ้าบ่าวในวันนี้นั่นเอง เมิ่งเหยียนเหนียน หลานคนรองของรองเสนาบดีฝ่ายซ้ายแห่งกรมพระคลัง เมิ่งเหยียนเหนียนมองหาแต่เจินเหยียน คนทั้งสองสบตากัน ดั่งรู้ใจกันมากก็มิปาน หัวใจที่ห้อยแขวนอยู่ของเจินเมี่ยวพลันสงบลง ครั้นเห็นท่าทางเช่นนี้ของพี่เขยรองแล้ว คงพอใจในตัวพี่รองอยู่เช่นกันกระมัง เมื่อมีจุดเริ่มต้นที่ดี ย่อมคุ้มค่าที่จะเฝ้าคอย ฝั่งทางนี้มีเสียงตีฆ้องร้องป่าว ประกาศดังไปทั่วหล้า แต่ที่เรือนเซี่ยเหยียนกลับมีแต่ความวังเวง แม่นมหลิวยังคงเฝ้าอยู่หน้าประตูเช่นเดิม บางคราก็แทะเมล็ดแตงเล่น สาวใช้ชุดสีฟ้าผู้หนึ่งเดินออกมา ใบหน้าแต้มยิ้ม แม่นม คุณหนูให้ข้ามาถามว่าเหตุใดวันนี้จึงอึกทึกนัก แม่นมหลิวสอดส่ายสายตาเข้าไปในห้องคราหนึ่ง แล้วถมเปลือกเมล็ดแตงออกมา จึงเอ่ยว่า วันนี้เป็นวันออกเรือนของคุณหนูรอง บรรยากาศก็ครื้นเครงเช่นนี้แล สาวใช้ชุดสีฟ้าหมุนกายเดินเข้าไปในห้อง คุณหนู วันนี้เป็นวันออกเรือนของคุณหนูรองเจ้าค่ะ พูดแล้วก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นมา เดิมนางเป็นสาวใช้ที่มิโดดเด่นอันใดในเรือนฮูหยินใหญ่ แต่ถูกย้ายมารับใช้คุณหนูสาม ทั้งยังบอกว่าให้นางเป็นสาวใช้ขั้นหนึ่ง ตอนนั้นนางดีใจอย่างมาก คิดไม่ถึงว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่เรือนเซี่ยเหยียน ก็ไม่ต่างอันใดกับอยู่เรือนจำ มิต้องพูดถึงการออกไปพูดคุยกับเพื่อนพ้องน้องพี่ในยามว่างเลย แค่ออกไปจากห้องนี้ยังทำมิได้ด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าคุณหนูสามผู้นี้ทำผิดอันใดไว้กันแน่ ยามนี้นางได้กลายเป็นสาวใช้คู่กายคุณหนูสามแล้ว จึงรู้ดีว่าเรื่องที่คุณหนูสามป่วยหนักอันใดนั้นเป็นเรื่องน่าขบขันสิ้นดี ออกเรือนหรือ เจินจิ้งที่ใบหน้าตอบลงขับให้ดูสง่างามขึ้นมาหลายส่วน เสียจนคนเห็นต้องหวั่นไหวนั้น หัวเราะออกมาแผ่วเบา แต่ก็มิได้เอ่ยสิ่งใดอีก ครั้นมองไปยังชามและตะเกียบที่วางอยู่บนโต๊ะแล้ว สาวใช้ชุดสีฟ้าจึงเอ่ยเตือนว่า คุณหนู ท่านดูจะผ่ายผอมลงไปเล็กน้อย อย่างไรก็กินให้มากสักหน่อยเถอะเจ้าค่ะ วางไว้ตรงนี้เถิด เจ้าออกไปได้ เจินจิ้งโบกสะบัดมืออย่างรำคาญ สายตาเย็นชานั้นจ้องมองใบไม้สีเขียวที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองด้านนอกหน้าต่าง นางรออยู่นานมากแล้วจริงๆ องค์ชายหกจะมิใยดีนางสักนิดเลยจริงหรือ นางหันไปพินิจตนเองในคันช่อง ไม่ทราบด้วยเหตุใดจึงไพร่คิดไปถึงใบหน้าอวบอิ่มดั่งเด็กน้อยของเจินเมี่ยวขึ้นมา ตนในยามนี้คล้ายผอมเกินไปกระนั้นหรือ นางหยิบหมั่นโถขึ้นมาบีบเป็นชิ้นเล็ก ส่งเข้าปากตนอย่างไม่รู้ตัว สีหน้านางเปลี่ยนไปโดยพลัน แล้วอาเจียนออกมา นางทาบอกอาเจียนลมอยู่ครึ่งวัน เจินจิ้งจึงลืมตาขึ้นมาได้ วันนั้นของนางมาช้าไป2 วันแล้ว หรือว่าครั้นคิดถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ แววตาของเจินจิ้งก็เปล่งประกายออกมา หากเป็นเช่นนั้นจริง นางไม่เชื่อเด็ดขาดว่าองค์ชายหกจะมิทำอันใดเลย เสียงอาเจียนลมนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ สาวใช้ชุดสีฟ้าจึงรีบเดินเข้ามา คุณหนู ท่านเป็นอันใดหรือเจ้าคะ ข้าทรมานเหลือเกิน เช่นนั้นบ่าวจะไปบอกแม่นมหลิว ให้นางไปบอกฮูหยินใหญ่ จะได้เชิญหมอมาตรวจดูอาการท่าน เจินจิ้งพยักหน้าช้าๆ คุณหนูสามไม่สบายหรือ ฮูหยินใหญ่สกุลเจียงฟังแล้วขมวดคิ้วทันที เดิมก็มิใช่ป่วยอยู่แล้วหรอกหรือ ไม่ว่าอย่างไร หน้าต่างกระดาษเช่นนี้ก็อาจขาดทะลุได้ แม่นมหลิวเองก็ทราบแก่ใจ จึงเอ่ยว่า อาจเพราะ2-3 วันนี้ อาการทรุดหนักกว่าเดิม ได้ยินหลานเซียงบอกว่ากินข้าวมิค่อยได้เจ้าค่ะ เมื่อกล่าวถึงตรงนี้ สีหน้าก็ดูแปลกไป คุณหนูสามบอกว่า รู้สึกคลื่นไส้เจ้าค่ะ ใจของนางเจียงบีบรัดขึ้นมา พลันนึกถึงความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง คงมิใช่ นางค่อนข้างระมัดระวังรอบคอบ จึงยังมิกล้าเชิญหมอ แต่ส่งคนไปแจ้งแม่นมคนสนิทของนาง แม่นมผู้นี้เป็นบุคคลที่นางเจียงพามาจากตระกูลมารดา ตอนนั้นนางแต่งงานเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงที่ห่างไกลจากบ้านเกิด มารดากลัวว่านางจะลำบาก จึงได้มอบบุคคลผู้นี้ให้แก่นาง แม่นมผู้นี้มีวิชาการแพทย์ โดยเฉพาะโรคสตรี ตอนนั้นพอมีความรู้อยู่บ้าง พริบตาผ่านมา20 กว่าปีแล้ว ยามนี้ฝีมือของแม่นมมิได้ด้อยไปกว่าหมอจริงๆเลยสักนิด แม่นมฮาวาจักต้องตรวจดูอย่างละเอียดนะ นางเจียงเอ่ยกำชับ ฮูหยินวางใจได้ แม้นบ่าวจะสกุลฮาวา แต่ดวงตามิได้พร่าลายเป็นแน่ แม่นมฮาวาอายุ50 กว่าปีแล้ว แต่เส้นผมยังดำขับอยู่ ดูมีพลังดุจวัยหนุ่มสาวไม่น้อยเลย นางเจียงออกไปต้อนรับแขกต่อ เมื่อเห็นว่าเจินเหยียนขึ้นเกี้ยวออกจากจวนปัวแล้ว จึงหาเวลาไปสอบถามแม่นมฮาวาที่เรียกให้มาตรวจอาการของคุณหนูสาม แม่นมฮาวาเป็นเช่นไรบ้าง ใบหน้าแม่นมฮาวาไร้ความรู้สึกใด แต่ในก้นบึ้งของดวงตากลับฉายแววดูแคลนขึ้นวูบหนึ่ง ฮูหยินเจ้าคะ คุณหนูสาม เกรงว่าจะมีข่าวดีแล้ว ต่ำทราม อัปรีย์ที่สุด นางเจียงโกรธเกรี้ยวอย่างยิ่ง ใบหน้าเขียวคล้ำขึ้นมา แม่นมฮวาถอยไปยืนด้านข้างอย่างเงียบๆ โดยมิเอ่ยวาจาใด นางเจียงพลันเข้าใจในทันใด คุณหนูสามเจตนาให้นางทราบเรื่องนี้ ใช่แล้ว หากในท้องของคุณหนูสามมีเลือดเนื้อของผู้สูงศักดิ์ท่านนั้นอยู่จริงๆ ต่อให้จวนปัวจะกล้าหาญมากเพียงใด ก็มิบังอาจตัดสินใจเองได้ จำต้องแจ้งทางนั้นให้ทราบ จนถึงยามนี้ องค์ชายหกก็มีเพียงบุตรีคนเดียวเท่านั้น เด็กสาวผู้นี้ช่างวางแผนไว้ดีเหลือเกินจริงๆ มิน่าเล่าถึงไม่สะทกสะท้านอันใด นางรู้ว่าพระบรมวงศานุวงศ์ให้ความสำคัญกับทายาทที่เป็นชาย คงอยากให้องค์ชายหกรีบมารับนางไปอยู่ด้วยแล้วกระมัง นางเจียงลอบขบกัดฟันตน ช่างไร้ยางอายเสียจริง คุณหนูรองยังมิทันยกเกี้ยวออกจากจวน บิดานางยังมิทันพูดถึงเรื่องถอนหมั้นให้ชัดเจน แต่นางคงรอไม่ไหวแล้ว สมแล้วที่เป็นบุตรของอนุ ผู้มิอาจยกหน้าเชิดตาอันใดได้ นอกจากของเล่น นางเจียงคิดแล้วยิ้มออกมา เตียวหลาน หากซื่อจือเสร็จธุระแล้ว เจ้าก็ไปเชิญเขามาที่นี่เถิด
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ